สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำขนมหวานกล้วยบวชชีกันนะคะ สำหรับอุปกรณ์ในการทำกล้วยบวชชีมีดังนี้นะคะ กล้วยน้ำว้า น้ำตาล เกลือ กะทิสด ขั้นตอนแรกในการทำกล้วยบวชชี ให้นำกล้วยน้ำว้ามาปอกเปลือก แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอคำค่ะ หลังจากที่เราหั่นกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ให้เรานำหม้อขึ้นตั้งไฟ แล้วนำกล้วยที่เราหั่นลงไปในหม้อค่ะ เมื่อเรานำกล้วยลงไปแล้ว ให้นำน้ำตาลและก็เกลือตามลงไปค่ะ จากนั้นรอให้กล้วยสุก เมื่อกล้วยสุกแล้วให้นำกะทิสดมาราดหน้าค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมหวานกล้วยบวชชีที่แสนอร่อยแล้วนะคะ